สวัสดีครับสวัสดีกันในเมืองสตูลนะครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านบากันเคยนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปท่องเที่ยวดินแดนมหัศจรรย์นั่นก็คือสันหลังมังกรครับ นักท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับวันนี้ก็คือกลุ่มนักข่าวสื่อมวลชนจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ก่อนลงเรือนะครับจะต้องมีการตรวจกันก่อนนะครับว่าฉีดยาครบสองเข็มแล้วก็พ้นไม่เป็นโควิดนะครับ ใครที่ยังไม่ฉีดยาที่นะครับไม่ฉีดก็ซีที่ก็จะทำการสวอปนะครับปรากฏว่ามีสองคนนะครับแล้วก็ผ่านด้วยนะครับ ถึงแล้วครับสันหลังมังกรครับ ถ้าเราถ่ายรูปจากมุมสูงนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้มีสิ่งมีชีวิตอยู่นะครับตัวยาวมากนั่นก็คือ มังกร เปลือกหอยที่นับล้านล้านชิ้นนะครับที่มาทับถมลงกันตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็นกระโดงของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ ที่ภาษาสากลเขาเรียกว่าสันหลังมังกร มังกรตัวนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ สองจุดแปด กิโลเมตร เดี๋ยวนะครับผมมีพาเดินชมนะครับว่าความยาวของมันนะครับยาวลิบๆแล้วก็งดงามแค่ไหนนะครับ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่สร้างสรรค์ศิลปะอย่างงดงามเป็น สิ่งมหัศจรรย์ในเมืองสตูลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ส่วนห้างนะครับอยู่ที่เกาะวัวมันส่วนวัวอยู่ที่ประมาณเกาะสามครับทางตะวันออกจะเป็นเกาะกวาง และวันนี้นะครับบุคคลสำคัญที่จะมาเยือนและก็โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว สิ่งมหัศจรรย์ในเมืองสตูลนั่นก็คือ ผอเมืองสตูลท่านผู้ว่าเอกรัฐลีเซนครับ พร้อมด้วยท่านโนสมาลีเซนครับ คนนี้ท่านไปซาลีเซนครับ นี่เป็นท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลครับ คนที่กำลังไลฟ์สดนี้ก็คือท่านผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลครับ คนนี้สุดล้อว่าชาครับแล้วก็พี่มู คนนี้ฮีโร่เมืองสตูลครับคุณโฟกครับ ส่วนผมเชียร์ปาเมืองครับ ใครที่มาเที่ยวที่นี้นะครับจะพบกับความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจครับ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ โอเค สวยมาก
ไอ้ที่ดำๆในเล่ข้างๆ สันหลังมังกรครับก็คือหอยกระบองครับนี่ท่านผู้ว่าก็ให้ความสนใจมาก
หอยกระบงเหรอ
ใช่ครับ
กิน
ดำนี่ทั้งหมดเลยครับ
ชาวเลที่นี่นะครับเปรียบหอยกระบองในเสมือนเครื่องกรองน้ำนะครับทำให้น้ำเล่สะอาดใส
หันหน้ามองกล้องรูปหนึ่งครับทุกท่านครับหนึ่งสองสาม สามครับ สอง สาม